มันมีบางคนครับพระอาจารย์บางคนนี่เขาบอกเขาอยู่บ้านแต่ช่วงอาจารย์ปิดโตอ่าอยู่ในป่าร่วมสิบปีบ่ได้ออกไปเยี่ยมไปยามผู้ใดอะแต่ว่าบางคนอยู่คนละจังหวัดไกลๆนี่เขาได้นิมิตเกี่ยวกับอาจารย์ไปเยี่ยมไปหานี่มันมันเป็นด้วยเหตุผลอะไรครับ
เอ้ย จักเขาเด้อ เรื่องของเขาไหม
โอ้เรื่องของเขา
เขาเห็นก็เรื่องของเขานั่นแหล้ว
แต่เขาว่าอาจารย์ได้ไปเยี่ยมเขาไปหาเขาไหม
ไปจั่งใดเราอยู่ในป่าเนาะ
<laughs> บางคนก็ลือว่าเห็นอาจารย์อยู่นั่นอยู่นี่เลยเดี๋ยวนี้
เรื่องของเขาแหม
อืม
บ่ได้ไปหาสู่รู้เรื่องของ อั่น ไทบ้านปานนั้นเดะเนาะ แม่นบ่
บ่หรือหรือสิเป็นด้วยอาจารย์แผ่เมตตาออกไปกว้างๆเขาอาจสิไปสัมผัสพลังงานตัวนี้ได้บ่อาจจะเป็นได้บ่ครับ
มันก็เป็นไปได้เดะ เราบางเทื่อเราก็ในเวลาส่วนหนึ่งถ้าจิตเรามันสงบแล้วเราก็แวบไปคิดพ้อผู้นั้นผู้นี้เป็นจั่งใดจั่งใดเราก็แวบไป เขาอาจสิสัมผัสได้หรือเขาอาจสิคิดพ้อเรา
อื
คลื่นรับมันอาจสิตรงกันจั่งใดก็ได้
ม
เราก็บ่รู้คือกันนะ
เออครับ
อือแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าเจาะจงว่าสิไป อั่น เขาเอิ้นว่าไปหาญาติหาโยมผู้นั้น จิตคนเรานี่มันแวบเดียวเท่านั้นเดะ
ครับ
แวบเดียวอาจจะคิดพ้อผู้นั้น อาจจะคิดพ้อผู้นี้
ครับ
เอ้อ จั่งซี้ มันก็อาจสิเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ อืม
เออ แต่เราก็บ่รู้ว่าเขาสิไปคิดไป อั่น เห็นไปหยังก็เรื่องของเขาหั้นนะ อืม
โอ้มันเป็นกับสภาวะสภาวะจิตที่เราช่วงที่เราแผ่เมตตาออกไปเขาอาจจะสัมผัสตรงนั้นได้
ก็อาจสิเป็นไปได้ที่เขาสัมผัสได้ แต่ว่าเราก็เฮ็ดของเราปกติจั่งซี้นะ
โอ้เราก็แผ่เมตตาโดยโดยธรรมชาติของ
เออ เราก็เฮ็ดของเราปกติ แต่ว่าเขาสิ อาจสิเป็นสภาวะของเขาที่อยู่ในช่วงจิตเขาสบาย จิตเขาปกติ หรือจิตเขาพร้อมสิรับรู้อิหยังก็บ่รู้เว้าง่ายว่าคลื่น
อื มคลื่นมันตรงกัน
ถ้าคลื่นรับมันดีเนาะ
ครับอื
คลื่นรับมันดีมันอาจสิรู้สิเห็นก็ได้ก็บ่รู้คือกัน
ม ครับ
อือ อันนั้นเป็นเรื่องของเขาเดะ
อืม
เราก็บ่รู้เห็นนำเขาเดะ เราก็เฮ็ดของเราไปธรรมดาของเรา
โอ้ อันนั้นเป็นปัจจตังของของของตัวบุคคลเขา
อืม มันก็เป็นเรื่องของเขา อันนั้นเป็นเรื่องของเขา
อืม
อืม
ครับแล้วยังยังที่อาจารย์ส่งออกไปจิตนี่บางคนอาจจะส่งไปแบบระบุเจาะจงบ่ครับว่าเออระบุเจาะจงว่าคนนี้คิดฮอดเขาแบบนั้นแบบนี้หรือว่าคิดกับเขาแบบนั้นแบบนี้นะครับอาอย่างผมก็ได้อะผมเมื่อเล่า
มันบ่ได้ว่า มันบ่ได้ว่าคิดฮอดเดะ มันแบบว่าคิดพ้อหน้าแวบขึ้นมาจั่งซี้เนาะเออ
เออนั่นแหละครับนะ เอ่อคิดตามครับแต่ว่าในกระแสจิตของอาจารย์ก็ส่งไปว่าเออหมอนี่อยากให้มาเรียนธรรมมาเรียนครูแบบนี้แบบนี้นะมันจะมีจิตแวบเข้าไปนำบ่ครับในในความระลึกถึงลูกศิษย์ลูกหานะครับ
อันนี้มันเป็นส่วนบุคคลดอกเนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นแล้วแต่เขาสิ
รับรู้ได้ติครับ
สิรับรู้เนาะ เราก็บ่รู้คือกัน เราต้องบอกว่าเราบ่รู้คือกัน
ติ อ๋อแต่อันนี้แต่ที่ผมถามอาจารย์บ่แม่นหยังผมก็คือได้รับรู้มาแบบนี้ผมก็เลยได้มาถามอาจารย์แบบนี้เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วผมมาหาอาจารย์แล้วมันได้รับรู้แบบนี้ช่วงห้าทุ่มอาจารย์ว่าสิให้ให้หมอนี่มาขึ้นธรรมเอากันนะว่าจั่งซี้ในความรู้สึกผมนะผมก็เลยบ่แน่ใจว่าเป็นอุปทานเจ้าของบ่
อืม อืม เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่าการนิมิตนี่มันถูกเสมอไปเดะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เราอย่าฟ้าวไปเชื่อ
ครับ
อย่าฟ้าวไปคิด เออ แล้วอย่าฟ้าวไป อั่น คิดว่าถ้าฝันจั่งซี้ คิดจั่งซี้แล้วมันสิถูก อือ แล้วมันสิเป็นคือความเราฝัน
ครับ
เนาะ อย่าฟ้าวไปคิด
ครับก็ก็นี่เราบ่ได้บ่ได้คิดก็คือที่ได้มาถามพระอาจารย์มื้อนี้ล่ะ
อือๆๆ
ครับ
ๆ
อืมครับโอเคครับ